สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมนะคะที่เติมคูปองของ rov แต่เติมแค่ เก้า คูปองนะคะ แล้วก็ login เจ็ดวันเราก็จะได้เป็นลูกแก้วสีทองเนี่ยนะคะ ประมาณ อ่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ลูกนะคะ แล้วก็จะมีเป็น skin ใหม่นะคะ เป็น skin กบนะคะ อ่า ลูกแก้วสิบลูก เก้า คูปองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็น login วันที่ เจ็ด นะ ก็จะเป็นแบบเลือกรับ skin นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม rov นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ
เติมคูปองมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skin เนี่ยมันจะสวยขนาดไหน โอ้โห ฮีโร่เรายังไม่มีเลย เดี๋ยวเราดู skin นะคะ กับตัวกบ เราไม่เข้าใจว่า skin ไอตัวกบเนี่ยมันแจกบ่อยมาก แบบเออชอบมาแบบฟรีอะฟรีเยอะอะ ก็ประมาณ เก้า คูปองนะคะ ประมาณ สิบ บาท ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น skin ระดับ limited ใช่ skin นี้ปะเนี่ย เริ่มงงแล้วนะคะ นี่กับอีกตัวนะคะ เหมือนจะเป็นตัว ยอน อ่า ตัวยอนนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น skin ยอนตัวนี้เป็น skin ตัวดีบูทนะคะ จะเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะ เปลี่ยนแค่ชุดนะคะ เอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยน เออ แล้วก็จะมีตัว ยีน่านะคะ ตื้อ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  เดี๋ยวเราหาก่อนนะ โอ้ย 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 นี่นะคะ ก็จะเป็น skin ตัวยีน่าตัวนี้นะคะ จะเป็น limited สีเขียวแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราออกนะคะ แล้วเราก็ไปทำการ login กันดีกว่ากิจกรรม เก้า คูปองนะคะ จะได้ลูกแก้ว สิบ ลูกเป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะ แค่เติมแล้วเราก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ กดยืนยันไปเป็นลูกแก้วมิติสองลูก คือตอนแรกแล้วก็แอบ fail กับกิจกรรม rov ที่ขายอะไรแพงๆนะคะ ก็ถือว่าว่าจะเลิกนะคะชีวิต แล้วก็ถ้ามา login วันที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น skin กบนะคะ แบบเช่า เจ็ด วันหรือว่าอ่ะก็ช่างมันนะคะ ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็จะสนใจลูกแก้วมิติสีทองดีกว่าก็จะวันที่สาม สี่ ห้า หก แล้ววันสุดท้ายก็จะเป็น skin ที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปแบบนั้นไปเลยนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะสำหรับใครที่สะสมลูกแก้วสีทองไปสุ่ม skin คาเปนี่นะ แล้วก็สามารถมาแลก item ตรงนี้ได้ ไม่รู้ว่าเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นเป็นแลก skin นะคะอ่ะกดรับไปโอ้ได้เพชร มันก็เข้าแค่เข้ามา login ก็ได้เป็น อยากได้เป็นรูปโปรไฟล์ตัวฉี่แบบนี้มากกว่านะทุกคน อยากให้เขาทำแบบอย่างนั้นอะมันสวยน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการสุ่มลูกแก้วมิติให้ดูกันดีกว่าว่า จะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับลูกแก้วมิติฟรีอีกสิบลูกนะ เราก็ไม่รู้ว่า skin คาเปนี่เนี่ยมันจะออกไหมซึ่งลูกแก้วที่เรามาสุ่มตัวคาเปนี่นี่ก็คือเราไม่เคยซื้อราคาเต็มนะคะเพราะว่า เราก็อันนี้ตลอดนะ เป็นแบบกิจกรรมเก็บสะสมเรื่อยๆเราก็คิดว่ายังไงมันก็ลูกแก้วมันก็ต้องมีแบบ มาให้เรื่อยๆประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ มาทำการสุ่มไปเลยนะคะ อ่าวาร์ปไปเลย อุ้ย เฮ้ย ได้เป็นตาเชิญฮีโร่ heroic นะคะ อ่าสุ่มไปอีกหนึ่งครั้ง กับเลขนำโชค ยี่สิบสาม เราคิดว่าไม่ได้ได้เพจมั้ง โอ้ย ได้ ได้เหรียญมานะคะ อ่า คลิปนี้ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ กลายเป็นว่าแบบ เออ ทำคลิปกิจกรรม rov จนรู้หมดแล้วว่ามันจะออกอะไรนะคะ อันนี้ก็ อุ้ย ตาอัญเชิญนะคะ skin อ่ะ ก็จะเลือกตัวอะไรดีนะ ตัวนี้นะคะซูเปอร์แมน ดียินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปเติมคูปอง rov นะคะสำหรับใครที่ อ่ารอดูคลิป skin ใหม่ของตัวเฮเลนนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ